ได้ค่ะ
ปกติ item อะไรที่เราชอบแบบเลือกกดรีวิวในลาซาด้าเอง
ช่วงนี้อินกับ LazBeauty ของ Lazada มากค่ะถ้าทุกคนเคยเข้าไปจะเห็นว่าเขามีแบบเทรนด์สวยต้องลองนะให้สาวๆอย่างเราแบบมีแรงบันดาลใจในการแต่งหน้าแต่งตัวทำผมเยอะแยะไปหมดเลยก็ไปดูใน LazBeauty กันได้ค่ะก็จะแบบชอบไอเทมทำผมแต่งหน้าแต่งตัวเนาะสาวๆน่าจะชอบ
ฝากหน่อยครับ11.11 Lazada ครับ
ค่ะก็เซลล์ใหญ่ส่งท้ายปีของ Lazada อย่างนี้ก็พลาดไม่ได้นะคะทุกคนก็ add to cart แล้วช็อปเลยนะคะทุกคน
ล่าสุด
ไปทำงาน ใช่ ไปเป็นทีมเลยดีกว่าค่ะสองทีมฝั่งนายด้วยแล้วก็ฝั่งเฟิร์นด้วย
คือเป็นแบบลูกค้าที่แบบโชคดีอะไรประมาณนี้
ไม่ค่ะก็ไปถ่ายงานที่นู่นนะคะใช่
เออ
ไปกี่วันคะ 3 วันค่ะ3 วัน
และ
ทำงานวันกว่าๆค่ะแต่ว่าเราเฟิร์นไปก็ค่ำแล้วของวันแรกแล้วไปอีกวันหนึ่งก็ทำงานค้างคืนหนึ่งแล้วก็กลับเลย
อันนี้เป็นงานคู่ล่าสุดที่เราไปต่างประเทศด้วยกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
เป็นไงคะพอไปทำงานคู่ที่ต่างประเทศ
สนุกนะเหมือนว่าเราก็แบบไม่ค่อยมีเวลาเนาะแล้วพอการได้ทำงานด้วยกันแล้วได้ไปต่างประเทศด้วยกันด้วยมันเลยยิ่งแบบได้ใช้เวลา
ได้มีโอกาสไปเที่ยวนอกเหนือจากทำงานเสร็จไหมคะหรือว่ายังไง
ไม่มีโอกาสได้ไปเที่ยวแบบแค่ตั้งทานข้าวอะไรอย่างงี้กันมากกว่าเพราะเวลามันก็กระชั้นจริงๆแค่นี้ก็ happy แล้วค่ะทั้งสองทีมเลย
ทริปนี้มีงอนมีอะไรกัน
ไม่ได้งอน
เห็นเขาบอกว่านายงอนเรา
ค่ะ
เออ
ยังไงคะ
อันนี้ยังไงเฟิร์นจ๋า
อันนั้นมันเป็นเขาเรียกว่าอะไรอะ ของเวทีของกิ้นเขาคอนเสิร์ตจริงๆเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ขี้งอนขนาดนั้นนะมีแต่คนไปแซวเขาว่าแบบเขาขี้งอนจริงๆเขาไม่ได้ขี้งอนขนาดนั้นค่ะแต่มีบ้างแค่ไม่ชอบให้ไปเที่ยวต่างประเทศนาน
อ๋อเขาไม่เพราะเราไม่ชวนเขาไปด้วยหรือเปล่าเขาเลยงอน
ๆเขาทำงานตัวเขาก็ถ่ายละครอยู่ทุกวันเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยจริงๆมันไม่ได้งอนจริงหรอกค่ะมันเป็นสคริปต์อะไรอย่างเงี้ยใช่เป็นทางพูด
เป็นอ๋อ
เขาเป็นคนที่งอนไหม
ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อย
แต่ล่าสุดที่เห็นลงรูปคู่ไม่ใช่ว่างอนเองง้อเองใช่ไหม
ไม่ <laughs> เขาก็ชวนถ่ายเซลฟี่จริงๆเราก็จะถ่ายรูปเล่นเก็บเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เซตนี้เขาลง
แล้วทริปนี้จะได้เห็นรูปหวานๆออกมาไหมคะ
ก็ที่เขาลงอะค่ะ
มีจะมี
เออ
ของเรา
ของเราเหรอของเราเดี๋ยวดูก่อนค่ะถ้าลงงานคนได้ครบแล้วก็อาจจะลงรูปเล่น
หลายคนแบบ
ค่ะ
เพราะว่าหลังๆไม่ค่อยเห็น
ไอ้
แต่หลังๆนี่คือต้องบอกว่าช่วงนี้หนูเปิดละครสองเรื่องแล้วแล้วก็ของเขาด้วยอ่ะมันก็เลยช่วงนี้เวลาเจอกันค่อนข้างน้อยมากค่ะแต่ไม่ทำงานด้วยกันอย่างเงี้ยก็จะมีโอกาสได้เห็นรูปคู่ได้อะไร
อย่างนี้มี moment ค่อนข้างเยอะไหมพอเรา
หลังๆก็ไม่เยอะแล้วค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพอเราทำงานเยอะอะเนาะไม่มีโอกาสได้ทำงานด้วยกันก็เลยได้เห็นรูปน้อย
หลังจากนี้จะมีทริปอีกไหมคะ
อยากมีค่ะแต่ว่ามันก็ด้วยแบบคิวมัน แน่นทั้งคู่เลยจริงๆ
งานแบบงานได้แบบเป็นความหวานลดลงไหมคะเฟิร์น
งานแบบ
ก็ถึงไปโทรคุยค่ะ
เขาอาจจะ
คุย
หรือเป็นเพราะว่าเราไม่ค่อยลงรูปคู่เขาเขาเลยงอนเราเขาก็เลยลงเองเพราะทริปสิงคโปร์ก็ยังไม่เห็นรูปเราลงนะ
เดี๋ยวลงมันก็มีงานค้างอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้งอนเดี๋ยวเขาก็หาว่าแบบบอกว่าเขางอน
เออ
นะ
เขาไม่ได้งอนเขาไม่เคยงอนหรอกค่ะ
อ่ะเขาไม่งอนแต่เรางอนไหม
เราก็มีบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่ไม่ได้คือด้วยความที่เราเข้าใจกันเป็นเพื่อนกันมาก่อนด้วยแหละมันก็จะค่อนข้างเข้าใจกันว่าอ๋อนี่ทำงานเป็นอย่างนี้คุยกันแล้วก็มีอะไรเราก็สื่อสารกันตรงๆทุกอย่างอะไรเงี้ยมันก็เลยไม่ค่อยแบบงอน
มา
กางขาไม่ทันหรอกหรือไม่ได้เอามา
อ่ะ อ่ะอย่าง
ไม่ได้เอามา
งานคู่ด้วยมันก็เลยแบบต่างคนต่างพอมันละครมันเปิดอะมันก็จะแบบหาจังหวะไปไหนมาไหนด้วยกันยากหน่อย
แล้ว
แต่อย่างคนก็งานคู่ค่อนข้าง ไปต่อเลย เยอะมากตัวแล้วก็เยอะ
ประมาณเดิมเลยค่ะ แล้วงานคู่ติดต่อมาเรื่อยๆงานคู่ก็มีติดต่อมาเรื่อยๆค่ะ ของงานยังไงบ้างอะงานอยาก จริงๆเราสองคนมีผู้จัดการทั้งคู่เนาะที่คอยดูเรื่องสโคปงานเรื่องอะไรอะไรที่จริงๆอะไรเราอยากทำทุกงานนะคะสองคนถ้าเกิดว่าแบบคิวได้หรือลงตัวเราก็รับ
โอเคเนาะโอเคขอบคุณเฟิร์นครับขอบคุณ
ค่ะ
งานจบแล้ว
ใหม่นะจ๊ะ
ตามไปไหมตอนเย็นเงียบเลยนะ เดี๋ยวมันจะเหงาอะนะ
เออ จะมีคนไปเขาก็เรา แต่
มันจะเหงาอะนะ
งานแน่นนะคะเราอีเวนต์2 วันติด2 งานติดวันเดียว
เออสองงาน
เฟิร์นจ๋ากล้องนี้ด้วยจ้าขอบคุณค่ะ เฟิร์นจ๋ากล้องนี้นะคะ กล้องนี้นะคะเฟิร์นขาหนึ่งสอง เฟิร์นกล้องนี้นะเฟิร์นจ๋ากล้องนี้นะยังไม่ได้เลยกลับมาใหม่ กลับมาใหม่กล้องนี้กล้องนี้โทรศัพท์โทรศัพท์โทรศัพท์
อ๋ออุ้ยอย่าดูสิขอโทษค่ะ
เริ่มก่อน คน